แม่งเล่นกากแค่ไหน
เฮ้ยกูเลือกเอง
ก็เลือกดิเว้ย
โอ้ยเหี้ยดูความแรงเลยสัตว์ก็เยอะเลยเหี้ย
ดูต้องถ่ายดอเยี่ยแมวเลยนี่จอเยี่ยแมว ไว้อย่าลีลาดิเลือกรถให้มันไวๆ
ป่วยแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีรถแรงๆเลยวะไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยนี่เดี๋ยวบินไอ้เหี้ย บ้าบ้า เฮ้ยจริงอ่ะ บัตรอะ
ดู ไอ้เหี้ยแมวเขาเล่นเนี่ยเป็นหัวควายนะฮะ เดี๋ยวก็ตามมาเดี๋ยวกูกดเดต้าได้
เกินจากเอาเจโชไอ้น้อง
เจโจ
โหเจอทางดิฟเจอทางดิฟ เฮ้ยบัญญาโอ้ย
โล
เว้ย
ไปดิ
เบียดนะก่อนเย้เบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวบัมเดี๋ยวบัมเฮ้ยชิบหาย
เออ ไปดิ
เฮ้ยคิง ว้าโอ้ยไม่แดกหรอก งา
เฮ้ยเหี้ยกูกดเอ
โอ้ยงา
ตาย
เว้ยครับเฮ้ย
เกือบไปรถลาสารเล็กเยอะไอ้สัส
เป็นไงครับ damage critical โอ้ย
ไอ้
หนักไปกดไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่เดี๋ยวพังไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวของเข้ามานี่จบเลยนะ
เบรกกันเบรกกัน ไม่เบรกแล้วครับโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยรถนี่แม่งหัวกล้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูขอ
โอ้ ย drift โอ้ย drift drift เฮ้ยพวกมึงกดส้นตีนเลยเนี่ยรถกู drift ที่หมายเลยเนี่ย
มึงเบรกไอ้ควาย
เออ อะไรครับ เดี๋ยวแตกหนึ่งที รถกู ใส่ค้างไว้เลยอย่าหยุดอย่าหยุด
หาอยู่
โต
โอ้ย
กระจาย
Into the wall ผมอยากเห็นคนไทยบินได้เดี๋ยวกูบินโชว์แม่งไอ้สัตว์ก่อน เป็นไง
เอาไปดิ
เป็นไงอ่ะ
โอ้ อัดก๊อปปี้
อินดูคา พังเลยชิบหาย เฮ้ยแว่นยา ใส่ไปค้างมันเลย อ๋อชิบหายแล้ว
เอาดิเนี่ยสามมือกดแม่ง
ไม่
เจ็บเจ็บเจ็บกูกด
เลย
เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
ไอ้เหี้ย
จับไปอยู่
เฮ้ยมึงอยากเบียดกูดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บ
เหยียดแม่ โอ้โห
ตายมึง
ดูดีกว่าไอ้สัส สไลด์ไปหนึ่งทีเฮดบัตไอ้สัส
โอ้ยดิฟ
ชิบหาย
โอ้ยโอ้
ขวายินดูเดวะ มัน รถพังยากอย่าไปกลัวไต่ตั้งไรนี่
ไอ้เหี้ยรถพังยากเว้ย
เออรถ เออ ที่เฮียเล่นบังคับเฮียอะไรกันเนี่ย
ดูเละหมดเลยอะ
มึงอ่ะ
ก็มึงไหว
ลาเบรแล้วลาเบรแล้ว
โอ้ damage critical โอ้
จบเลย
รถสวนนี่เฮีย
จบเลย จบไอ้เหี้ยแมวแม่งเล่นกากเว้ย
แว่นประมาณ10 บาทเอง
เล่น